บัญชีคำพื้นฐาน วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ชุดที่ 1 กะปิ กะเพรา กะสา ก้าง กำ กำแพง กิ่ง กิริยา กู้ เก เก๋ง เก่า เกิน เกื้อ เกือบ แก้